เหนื่อยมันไม่ใช่เลวอันเร็วเรวเรวแวเรวนักนนึ่นัน่นเนี่ยเลยแบงนอยู่เหมือนเลยนู่นเหรอเลยเืี๋ยวที่เขาคอยเขาในอะไรอโนมันเล่นอะไรท่าคาถามันเล่นเที่ยวเลก็เอวเหนื่อย้ากเลง โอ้โหนี่ใข่ใข่เอาไว้มองไม่ใช่แบบดี้แล้วเขาต้องแบให้ละเอียดอือน้ละเอียดแล้วอมมาโรยมันเป็นโอทินยอดใช่มึงเลยอันนี้เอาไปทําใหม่อันนี้เอาไปทำใหม่ทำใส่ถุงแล้วทุบอัน

ุกหลับน้ำอันเ่นหลับวดเมียเยอะๆวันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะแดกนะเอามาใช้ปาะกันเล่นนีลาน้ำม,มนแนะนทั่วๆนีลาน้ำโอโ้โ,อโหโอห้โอหโอห้โหโอ้โหดา ไปไม่ถึงหวัดนรง,งั้นมันมเมนูด้ด้วยต้นของกาขีดอย่างนี้ขีดแล้กกวก็หวันไปหวันมาหวันไปหวันมาหนออันทันสวยเนี่ยนู่มันพันกันนหนนะสวยง,งามหนออันทันอันแห่งที่ใหญ่เนี่ยแม ชอบอ่านหนังด <pid> ้วยนะทำใ่้สวนรวม